เราก็มาถึงปากทางเข้า ยินดีต้อนรับสู่เขาศิวะนะครับ ตรงนี้เรียกว่า จะเป็นด่านนะครับ ด่านเขาตะงอกนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปด้านในนะครับ ว่าน้ำไปดูน้ำตกเขาศิวะ ที่อยู่ในถ้ำนะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเดินทางต่อไปเลยนะครับ ครับมีป้ายบอกว่าถึงแล้ว ถ้ำน้ำเขาศิวะ นี่นะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ครับมาถึงพี่เจ้าที่ก็จะพาผม ไปเลยนะครับ เมื่อกี้มีล่วงหน้าไปประมาณสัก ห้าหกคนนะพี่เนาะ
ไหนเราแบกกูอยู่ไหน
อันนี้เข้ามาถึงด้านในถ้ำแล้วนะครับ
ระวังหินนะครับ
น้ำเย็นมากครับ น้ำเย็นมาก
เวลาก้าวแต่ละก้าวค่อยๆเอาตีนเหยียดข้างหน้าก่อนนะครับ ระวังหิน
จุดนี้ก็มีเดินทางเข้ามาสิบกว่าคนนะครับ
ตรงนี้หินจะเยอะนะครับค่อยๆไประวังหินนะครับค่อยๆไปค่อยๆแย่ขาไปครับ
อุ๊
ระวังหินนะครับระวังหินหินเยอะนะครับ ตรงนี้หินเยอะ ตรงนี้น้ำไม่ลึกครับ ไปเรื่อยๆแล้วถึงน้ำลึกเจ้าหน้าที่ข้างหน้าจะบอกว่าถึงน้ำลึก
มีตรง หิน หินเนี่ยจะมีประกายเป็น วิบวับวิบวับเลยนะครับ เนี่ยครับ
เดี๋ยวถึงน้ำลึก
มาครั้งแรกนะครับ
เช็คก่อนเข้าน้ำลึกปั๊บเช็คคนก่อนเด้อ
เนี่ยจะมีหินงอกหินย้อยลงมานะครับ
ก่อนก่อนเข้าน้ำลึกเช็คคนก่อน
ด้านบน ก็มีประกายของหินเหมือนกันครับ วิบวับเลยนะครับ น้ำเย็นมากนะครับ
พอถึงน้ำลึกใครตีน้ำไม่เป็นเอาโทรศัพท์ใส่ ไว้กระมังนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์พังไม่คุ้ม
<laughs> ด้านหน้าน้ำเริ่มลึกนะครับน้ำเริ่มลึก
ระวังหินนะครับผมบอกแล้วนะค่อยๆแย่ ค่อยๆก้าว ถึงน้ำลึกใครตีน้ำไม่เป็นโทรศัพท์ใส่ไม้กระมังนะครับ โทรศัพท์เราพังไม่คุ้ม
ตรงด้านนี้จะมีช่อง
โอ้ทางเดียวกันครับ
ที่ไปได้อีกช่องหนึ่งนะครับ
อ่าโอ้ทางเดียวกัน
แต่จะครับแต่เจ้าหน้าที่พามาช่องนี้นะครับ น้ำเริ่มลึกนะครับตอนนี้
สูตร สูตรถ้าจะไม่ให้หนาวเอาตัวจุ่มให้เปียกก่อน อ่าพอตัวจุ่มเปียกปั๊บจะไม่หนาว เนี่ยจากจากจุดตรงนี้ไปเป็นน้ำลึกนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่า
น้ำลึกนะครับ
ข้างหน้านี่น้ำเริ่มลึกนะครับ
จากจุดนี้ไปน้ำท่วมหัวนะครับจากตรงนี้ไป จากตรงนี้ไปน้ำท่วมหัวนะครับระวังกันนะ อย่าแยกกันนะครับ
สง สงสัยผมต้องฝากโทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่นะครับตรงนี้น้ำลึกอะ
จากจุดนี้ไปน้ำท่วมหัวนะครับ
น้ำลึกมากครับ
แต่มันไม่ต้องกลัวจมครับเสื้อชูชีพเรากำลังไม่อยู่ไม่ต้องกลัวครับ เอาตีนก็ค่อยตีนน้ำไป ไม่ต้องกลัวจมครับไม่ต้องกลัวจมอย่าตื่นเต้น อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นไม่จมครับไม่จม ไม่จมครับ ยืนเฉยๆยังยืนได้เลยครับเนี่ย
ตรงนี้น้ำลึกนะครับตรงนี้น้ำลึกมากครับ
มันก็ลอยแค่คอ
เป็นเป็นเหมือนอุโมงค์อะครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นครับน้ำลึกไม่ต้องตื่นเต้น
ตรง ตรงตอนนี้ผม อาศัยเกาะห่วงยางของพี่เจ้าหน้าที่นะครับ
เสื้อชูชีพเรา รับประกัน
เกาะห่วงยางพี่เจ้าหน้าที่ไปนะครับเนี่ย
ที่กระเป๋าไม่เปียกนะครับให้เอาใส่ห่วงยางไว้ ไม่ต้องตื่นเต้ ครับธรรมชาติ ดีมาก
โอ้โห ลึกอะขา
เอ้ย ลง
ครับ
ระวังหินข้างข้างขอบด้วย
ครับผมครับ
นะหนูไปข้างขอบเอาตีนแหย่ๆข้างหน้าก่อนเวลาตีน้ำไป โซนหินเพราะเราไม่มี ลานรับแขกไม่มากมาย
ตอนนี้ยืนถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ยืนถึงแล้ว
หลวงปู่นี่แหละ
โอ้โหตรงนี้เขาเรียกอะไรครับพี่เนี่ย
นะ
เนี่ยครับ
ตรงนี้เขาเรียก เหมือนจะเป็นกระเพาะของปู่นาคา
โอ้โห เหมือนเหมือน ผมมองดูเหมือนดอกดอกบัวคว่ำนะครับ
ใช่มันคล้าย
เนี่ยครับเหมือนดอกบัวคว่ำนะครับ
แต่ถ้าการจินตนาคือมันถ้ำปู่
สวยมากครับหินงอกหินย้อยตรงนี้นะครับ
นาคราชมันก็เหมือน ใช่ เนี่ยที่เราจะปิดคือว่าเราจะรอดคนไม่ได้ เพราะน้ำจะขึ้นถึงนี่เลย
อ๋อ ครับผม เนี่ยตรงปลายของหินงอกหินย้อยก็จะมีน้ำหยดลงมานะครับ
ระวังหัวนะ
ครับผม อืม
แต่ตรงนี้เหมือนห้องโถง นะดูดินะ นะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวพอสุดเราต้องรีบกลับเพราะว่าต้อง ออกมารับคนข้างนอกใหม่เอง คนข้างนอกร้อยคนนึงแล้ว
โอ้ นะครับ
ระวังหัวนะครับระวังหัว
ตรงนี้ลึก ตรงนี้ลึกตรงนี้ ตรงนี้ลึกครับ
ตรงนี้น้ำลึกนะครับ ตรงนี้น้ำลึก ลาเตน้ำระวังหินด้วยนะลาเตน้ำไป ตอนนี้ทำมันหนาว เดี๋ยวพอเราออกจากปากถ้ำปั๊บร้อนเหมือนเดิม ระวังหินนะครับระวังหินนะ ช่วงนี้หินใหญ่เยอะระวังหิน
อันนี้เราเดินย้อนกลับออกไปอีกป่ะครับหรือว่าทะลุออก
กลับทางเดิมครับ
อ๋อ
ไม่มีทางทะลุออก
โอ้โหนี่นะครับไฮไลท์ด้านในนะครับ
ถ้าเจ็บขึ้นมาปั๊บมันพากันออกยาก
เนี่ยครับจะมีตรง มีน้ำหยดออกมานะครับอย่างนี้นะครับ
ใช่ถ้าแร่ตัวนี้จะเป็นน้ำหยด
เนี่ยเป็นน้ำหยดออกมานะครับ
ถ้าเห็นแร่ตัวนี้จะเป็นน้ำหยด นี่ที่สวยงามที่สุดโน่น
โอ้โหนี่ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็นเป็นห้องโถงแล้วก็เป็นหินย้อยลงมาครับ ยาวเลยครับก้อนนี้
อันนี้ก็เรียกไส้ติ่งปูนะคะ
นี่ก้อนนี้สวยมากนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับพี่
เขาเรียกไส้ติ่งปูนะคะ
อ่าพี่เขาบอกว่าเป็นไส้ติ่งปูนาคานะครับนี่นะครับจะมีน้ำหยดลงมาตลอดเลยนะครับ
นี่ตัวนั้นนี่ตัวยาว
เนี่ยครับ มีน้ำหยดลงมานะครับ โอ้น้ำเย็นมากเลย ผมนี่ลังท้ายเขาเลยนะครับไปกับพี่เจ้าหน้าที่ โอ้ตรงนี้ก็สวยนะครับเนี่ย สวยมากนะครับ ตอนน้ำเริ่มลึกแล้วครับข้างหน้าน้ำเริ่มลึกอีกนะครับ
จับลูกค้ำได้แต่อย่าหักนะ อ่ะ ดูดิเอาเอา ถ้ามีบุญเข้าปากไม่มีบุญเข้าจมูก เอานี่
อ่าเข้าปากครับ <laughs> พี่บอกว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ใช่ครับ
ลื่นลื่น นี่เป็นหินประกายเป็นเว็บวับเว็บวับเลยนะครับเนี่ย สวยมาก
เปิดเราจะสวนทดสอบ
ตอนนี้กำลังเดินเดินทางออกนะครับ ออกที่เดิมนะครับ ก็มา
กลับทางเดิมแล้วครับ
มา กลับมาจนสุดตรงที่ น้ำตกแล้วครับเนี่ยหินตรงนี้เป็นชั้นๆนะครับ สวยมากเป็นหินสีดำแล้ว
คอลเลกชัน อะไรคอลเลกชัน
นี่นะครับ ตอนนี้ขาออกนะครับ มุมนี้เป็นห้องโถงนะสวยมากนะครับ
นี่ถ้าดูดีๆนี่เหมือนนกยูงเห็นไหม
นี่นะครับ ใช่ตรงนี้พี่บอกเหมือนนกยุงนะครับ
เห็นไหมนี่
ครับเหมือนครับ
มีผ้าทำแผลนะครับ อ้าวใครอยากได้เป็นแมวล่องหน้าอีกอ่ะป้า นี่แดคูล่าครับแดคูล่ามาแล้วเห็นไหม
ใกล้ถึงทาง
แดคูล่าบินผ่าน ระวังแดคูล่านะครับ นั่นแหละเห็นไหมแดคูล่ามาแล้ว
มีแมงสาบนะครับ
มีแดคูล่าด้วยนะครับระวังนะ นี่มาแล้วปู้เห็นไหม แล้ว แดคูล่ามาอีกแล้วหนึ่งตัว นี่มาหลายตัวเลย ก่อนออกไปเช็คสัมภาระให้พร้อมครับ
ตรงนี้ก็ ทางออกแล้วนะครับ นี่นะครับทางออก เรียบร้อย
อ่าโทรศัพท์ไปครับอยู่กับผมหนึ่งเครื่อง
ก็ไม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ ครับสวัสดีครับ ครับพี่
บ๊ายบายจบคลิปครับ
ครับเดี๋ยวไปจ่ายกับพวกผมที่ นั่นนะครับ